สวัสดีครับผม จากลูกชาวนานะครับผม สู่การเป็นเจ้าของสวนหมากสีดาไส้แดงเต็มรูปแบบ ในพื้นที่บริเวณเพียงแค่ 2 ไร่นะครับผม ปลูกหมากสีดาได้ประมาณ 500 ต้นนะครับผม ขายได้ทั้งผลแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับผม ซึ่งอย่างอื่นนี่บ่ได้เฮ็ดนะครับผม ปลูกแต่หมากสีดาอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งได้ทำมาแล้วนะครับผม ระยะเวลานี่ 5 ปีกว่าแล้วนะครับผม จะมีต้นหมากสีดาอยู่ประมาณ น่าจะคร่าวๆ ประมาณ 500 ต้นเนี่ยนะครับผม ครึ่งหนึ่งนี่เราจะเฮ็ดหน่วยไว้ขายครับผม อีกครึ่งหนึ่งนี่เราจะตอนขยายพันธุ์ขายนะครับผม โดยการตอนกิ่งที่เห็นเหลื่อมๆ นี่ คือตอนนะครับผม นี่ที่ฮากมันออกนะครับผม ฮากของเขานี่เต็มแล้วนะครับผมเนี่ย ไอ้นี่คือหงจ้วนสือนะครับผม ฝรั่งไส้แดงนะครับผม ที่สวนนะครับผม ต้นพันธุ์นี่มันก็จึงมีตลอด เพราะว่าเราตอนเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม เฮ็ดคนเดียวนะครับผม บริเวณ 2 ไร่นี่ แล้วก็บ่ได้ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับผม เฮ็ดแต่สวนหมากสีดานี่อย่างเดียวนะครับผม คลิปนี้ผมจะตอนกิ่งให้เบิ่งนะครับผม นี่ที่แรกนี่เราขวัญกิ่งถิ่มไว้นะครับผมเนี่ย ถ้าอยากให้ดีนี่นะครับผม ปล่อยไว้จัก 2-3 มื้อนี่แฮ่งดี ฮากจั่งค่อยจะออกเร็วนะครับผม บัดเทื่อนี้ผมจะหุ้มให้เบิ่งนะครับผม ในการหุ้มนะครับผมเนี่ย เราจะใส่ไอ้นี่นะครับผม โดยที่อุปกรณ์ที่เราใส่แบบนี้นะครับผม เราจะกะกึ่งกลางพอดีเลย แล้วก็เอามานี่นะครับผม ลักษณะนี้นะครับผม คล้ายๆ กับว่ามันกระตุกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วต่อมานะครับผม เราก็จะเอาที่เราห่อไอ้กระดาษเก่าเนี่ยนะครับผม ที่เราห่อหมากสีดามานี่ แล้วก็เอาฟอยล์นี่หุ้มทับอีกทีหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็รอนะครับผม รอเขา 3 เดือนนะครับผม ผมใส่ระยะโดนอยู่ครับ ตัวนี้ให้นี่ฮากเขาออกเลยนะครับผม ฮากเขาออกนี่เขาจะเป็นเช่นนี้นะครับ หงจ้วนสือนะครับผม ฝรั่งไส้แดงที่เราตอนจากสวนนะครับผม ที่การชำนะครับผม จากทางสวนนะครับผม เราจะใส่แกลบดำนะครับผม จะใส่แกลบดำนี่นำมาหมักไว้หลายเดือนแล้วนะครับผม ผสมกับแกลบเก่านะครับผม เอาผสมกันนะครับผม ซึ่งแกลบดำนี่เรานำมาหมักไว้หลายเดือนแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ต้นพันธุ์ของเขานะครับผม เราก็จะแกะออกนี่นะครับผม อันนี้คือฮากของเขานะครับผม ฝรั่งหงจ้วนสือนะครับผม เราก็จะเอาลงถุงดำนะครับผม ขนาดถุงดำที่ผมใส่ทางสวนนะครับผม ขนาด 4 คูณ 9 นะครับผม เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปนะครับผม แกลบดำ แกลบดำเรานำมาหมักไว้หลายเดือนแล้วนะครับผม เราก็จะอัดลงจังซี่นะครับผม หลายนะครับผม เพราะว่าเฮาตอนกิ่งอยู่เป็นประจำนะครับผม นี่ครับผม หลังจากเฮาจั่งซี้แล้วนะครับผม เฮาก็จะเอาอนุบาลไว้นี่นะครับผม เอาอนุบาลไว้นี่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม นี่ ช่วงนี้ที่เขาฮากของเขาเนาะ ฮากออกหลายแล้วนะครับผม ตัดมาทำอยู่เรื่อยๆ หลังจากที่เฮาอนุบาลไว้นี่เดือนหนึ่งแล้ว เฮาก็จะเอาไปเลี้ยงแดดไว้คือด้านพุ้นนะครับผม คือด้านข้างนอกข้างพุ้นนะครับผม ที่พร้อมขายให้พี่น้องนะครับผม ต้นพันธุ์มันก็เลยจึงมีอยู่ตลอดนะครับผม เพียงแต่ว่าทางสวนนะครับผมบ่ได้ส่งทางไกลนะครับผม ให้ลูกค้านี่มาหาอยู่ที่สวนนะครับผม เพื่อท่านอยากรู้ข้อมูลอันใดนะครับผม ทางสวนจะได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับผม เพื่อท่านจะบ่ได้เสียเวลานะครับผม นี่ครับผมเนี่ย ยินดีให้คำแนะนำทุกแบบ ต้นพันธุ์เฮามีหลายนะครับผม เพราะว่าตอนกิ่งอยู่เป็นประจำนะครับผม เนี่ยครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงนะครับผม 0991364790 นะครับผม สวนนี้นะครับผม อยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วง ติดวัดนาส่วงใต้ สวนอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ไปมาง่ายๆ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม 0991364790 ครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผม ที่เฮาเอาไว้หน่วยนะครับผม นี่คือหงจ้วนสือนะครับผมเนี่ย เขาจะติดหน่วยแบบนี้เลยนะครับผม ฝรั่งหงจ้วนสือนะครับผม จากสวนนะครับผม มักสีดาเนี่ยมันติดหน่วยตลอดปีนะครับผมนะ มันมีหลายต้นหน่วยมันก็เลยมีตลอดนะครับผม ให้ลูกค้าได้ทดลองชิมนะครับผม หงจ้วนสือครับผม หน่วยของเขานะครับผม